ชะพลู ชะพลูเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก มีลักษณะเป็นเถาเลื้อยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ลำต้นแบ่งเป็นข้อ โดยตามข้อจะมีรากช่วยในการยึดเกาะ สรรพคุณของใบชะพลู แก้โรคเบาหวาน แก้โรคมะเร็ง แก้ขัดเบา เจริญอาหาร บำรุงธาตุ ขับเสมหะ โรคเส้นเลือดในร่างกายแข็ง สารสำคัญที่มีอยู่ในใบชะพลู ใบชะพลูมีใบหอมน้ำมันหอมระเหย ทำให้เกิดกลิ่นเผ็ดฉุน มีคุณค่าทางสารอาหารที่สำคัญคือ มีแคลเซียมและสารเบต้าแคโรทีนในปริมาณที่สูง ใบชะพลูเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อน สรรพคุณทางยามีฤทธิ์แก้ลม จุกเสียบ แน่นเฟ้อ ขับลมภายใน แก้ท้องอืดเฟ้อ แก้เสมหะ แก้ดีซ่าน